สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาอยู่กั๋นตี้วัดมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยของอำเภอลี้ จังหวัดลำปูนนะเจ้า ก่อนตี้เฮาจะไปดูบรรยากาศของวัด อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยนะเจ้า พร้อมกั๋นหรือยังเจ้า ไปชมบรรยากาศวัดตวยกั๋นเลยเจ้า
เจ้า แล้วนี่ก็คือวัดมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยของอำเภอลี้ จังหวัดลำปูนนะเจ้า ต๋ามต๋ำนานเปิ้นได้อู้กั๋นไว้ว่า ก่อนตี้จะสร้างพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัยตี้วัดแห่งนี้นี่ขึ้น หลวงปู่ครูบาชัยยวงศาพัฒนานะเจ้า เปิ้นได้พบมูลโคขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่ทรงมาใช้ชาติเป๋นโคพระโพธิสัตว์ และมูลโคนี้ได้กลายสภาพเป๋นพระบรมธาตุนะเจ้า หลวงปู่ครูบาชัยยวงศาพัฒนา จึงมีความตั้งใจ๋ตี้จะสร้างพระมหาเจดีย์ครอบทับไว้ เพราะว่าเกรงว่าจาวบ้านนะเจ้า ภายภาคหน้ามา จาวบ้านน่ะจะได้มาสร้างบ้านเรือน หรือว่าได้มาอาศัยทับอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะเจ้า จึงเป๋นเหตุหื้อเกิดวัดมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยนะเจ้า ภายในจะโดดเด่นงามสง่าด้วยพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยสีทองตี้ตั้งเด่นตระหง่า จนสามารถเห็นได้แต่ไก๋ตั้งแต่ตางเข้าวัดเลยเจ้า และนี่ก็คือรูปทรงคล้ายๆ กับชเวดากอง ชเวดากองแม่นเจ้า จำลองมานั่นเอง เป๋นจาใดเจ้า ภาพของพระเจดีย์ธาตุตี้นี่สวยงามแม่นก่อเจ้า ถึงแค่เปิ้นจะมีแค่เจดีย์ธาตุเพียงอันเดียวตี้โดดเด่น แต่ขอบอกว่าเจดีย์ธาตุของเปิ้นนะเจ้า ใจ๊พื้นที่กว้างเกือบ 1 ไร่นะเจ้า สูงถึง 64 เมตรเลยนะเจ้า ขอบอกว่าสวยงามมากๆ ต้องมาดูเองเลยเจ้าว่าสวยงามขนาดไหน อำขอปักหมุดตี้นี่ไว้เลยนะเจ้า ถ้ามาลี้บ่ควรพลาด อันคลิปนี้อำขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อน ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ดายบ่มีหยังหื้อ ขอหื้อบุญกุศลทุกอย่างที่ได้ทำมา แบ่งปันและเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนๆ ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้จนจบ ขอหื้อคิดสิ่งใดจงสมปรารถนา มีแต่ความสุขนะเจ้า ไปแล้วเจ้า